วมปิ้ง โอ้โห ดูดิ จะปิดเทอมอยู่แล้วยังต้องมาทำความสะอาดอะไรก็ไม่รู้อีกเนี่ย
นั่นน่ะสิ
โอ้โห แล้วรกขนาดนี้จะทำยังไงหมดเนี่ย
ไม่รู้เลยว่ะ เอาเป็นว่าแบ่งกัน ไปข้างหน้า เดี๋ยวทำข้างหลังให้
เออได้ โอเค โอเค โอ้โห ไฟก็ไม่ปิดกัน อะไรวะเนี่ย โจ มาดูนี่ดิ
อะไรวะ
ของจานมาหรือเปล่าวะ
กูว่าอย่าไปยุ่งกับของเขาเลย เดี๋ยวไปเอาไม้กวาดก่อน
ห้ามยุ่งเหรอ
อย่าไปเล่นของเขานะ
เออ รู้แล้วนะ กูไม่ใช่เด็กนะเว้ย ขอต้อนรับเข้าสู่โลกของแผนกคอมพิวเตอร์กราฟิก โอ้ อะไรวะเนี่ย
เอาเตรียมพร้อม เอา รออะไรวะโพสท่าดิ
โพสท่าอะไร
วันนี้มีวิชาถ่ายรูปไงเนี่ยเขาเตรียมกล้องเตรียมไฟกันพร้อมหมดแล้วเนี่ย
ฮะ
เอาไฟพร้อมนะไฟรองพร้อม
เราจะถ่ายตอนนี้เหรอเฮ้ยเดี๋ยวโอ้ยอะไรอีกวะเนี่ย
หนึ่งสองสาม
อ่ะโจทำอะไรอยู่วะ
เอาไอ้บีม เนี่ยพอดีเลยกำลังทำงานอยู่มันเหมือนขาดอะไรสักอย่างไปอ่ะลองดูให้หน่อยดิ
ลองเพิ่ม background ดิ
ใส่ background
แล้วก็เพิ่มสายฟ้าดิ
อ่าฮะ
อุ้ยแสงอะไรเยอะ อะไรอีกวะเนี่ย แต่กลับมาห้องเดิมแล้วอ่ะ ทุกอย่างคงเป็นปกติมั้ง คิดงั้นจริงเหรอ ฮ่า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  ข้าคือเทพเจ้าแห่ง Visual Effect ฮะ Visual Effect เทพเจ้าหน้าตาเป็นงี้เหรอ ถ้าเจ้าไม่เชื่อข้างั้นดูนี่ นี่ แล้วก็นี่ อันนี้คือพลังแล้วใช่ไหม green screen ที่ไหนเขาก็ทำได้ งั้น green screen ทำอย่างนี้ได้หรือเปล่า เป็นไงล่ะพลังของกระจอก ปากดีนักงั้นแกก็ตายซะ มุราซากิ ถ้าพระเจ้าทำได้ กูก็ต้องทำได้ หา เม หา เม
เอ้ยเนี่ยไอ้บีมกูได้ไม้กวาดมาแล้วนี่
ฮ่า